ที่ปัญญาของเราแล้ว มันจะประจักษ์ชัดอย่างแจ่มแจ้งพอมันหายหลงหรืออะไรต่างๆหรือการตามกำลังของปัญญาเราในการดำรงอยู่หรือทุกข์ทั้งหลายทุกข์ที่มันเคยทุกข์หรือที่มันเคยอุปทานหรือต่างๆนั้นมันคลี่คลายลงจนเบาบางจนสุดท้ายจนไม่เหลือมันเหลือน้อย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  ที่สุดหายเกลี้ยง ความทุกข์นั้นไม่มีเลย ทุกข์เพราะอะไรทุกอุปทานของเรามันไม่มี ทุกข์ของธาตุขันธ์มีไหมมันก็เป็นธรรมชาติของมันนั่นแหละ แต่ไม่มีใครเป็นเจ้าของ ร้อนเย็นเป็นหนาวอดอิ่มหิวมันก็เป็นธรรมดาของมันมันเรื่องของธาตุของขันธ์ แต่ทางจิตอุปทานทางจิตมีไหมว่าจะอย่างนู้นอย่างนี้จะอย่างนั้นไหมจะอย่างนี้ไหมอย่างเจนอย่างงู้นไหมไม่มี ไม่มีหรอก แต่ถามว่ามันคิดเรื่องอดีตเรื่องอนาคตมันคิดได้ไหมมันคิดปกตินั่นแหละ แต่มันไม่ทุกข์ มันไม่มีผู้เข้าไปยึดแต่มันรู้เรื่องเขาว่ารู้เรื่องตัวนี้มันรู้เรื่องหมดนั่นแหละ อุปทานเนี่ยความมีเราหรือความมีเราเป็นเราที่เขาไปยึดมั่นถือมั่นต่างๆเหล่านั้นมีไม่มี แต่เราในปัจจุบันนี้มีมันก็ไปสักแต่ว่าของมันนั่นแหละก็เหมือนที่อาจารย์บอกมันรู้แล้วว่าเนี่ยมันก็เราก็เขาเป็นปกติธรรมดาแต่กลายเป็นสักแต่ว่าเพราะอะไรเพราะธรรมชาติต่างๆเหล่านี้มันเหลือแต่ธรรมชาติของมันล้วนๆธรรมชาติที่เขาดำเนินไปอย่างอิสระ หมดขาดศูนย์จากอุปทานในการยึดมั่นถือมั่นวันนี้คือกายเรานี่เป็นเราเป็นของของเรา เห็นไหมมันหมดจากอุปทานในความรู้สึกนึกคิดความรู้สึกฟังนี่ความรู้สึกนึกคิดที่มีเราเป็นเราแต่ถามว่ามันรู้สึกได้มันรู้สึกเป็นปกตินี่แหละร้อนมันก็รู้สึกเจ็บมันก็รู้สึก อิ่มมันก็รู้สึกรู้มันก็รู้สึกของมันอ่ะมันก็รู้ของมันนั่นแหละ แต่ก่อนมีเรามันเป็นเราเสียบเสียบเสียบทุกอย่างมีเรา แต่มัน ถามว่าถ้ารู้สึกเป็นเราไหมมันก็รู้สึกว่านี่เรานู่นนี่นี่นั่นเห็นไหมแต่มันไม่หลง อาจารย์ไม่รู้จะอธิบายยังไง ก็พยายามเทียบเคียงให้ได้ใกล้ที่สุดแต่มันเป็นปัจจตังก็พยายามที่จะหาเนี่ยนี่มันก็เอ๊ะทำไมพูดหยอกย้อนอาจารย์พูดหยอกย้อนจริงๆไม่ใช่หยอกย้อน อาจารย์ก็พยายามที่อธิบายหรือพยายามที่จะเทียบเคียงให้มันใกล้ที่สุดใกล้ที่สุดหรือ อะไรก็แล้วแต่นะ เพื่อ ให้ปัญญาลง ของเราอย่างลงสู่ความจริงเห็นความเป็นจริงว่าเท่านั้นเอง พอเห็นความจริงเท่านั้นความจริงตรงนั้นก็เป็นปัจจตังเวทิตโบคือที่สุดแล้วก็ไม่สามารถอธิบายในสภาวะที่แท้จริงต่างๆเหล่านั้นได้เลย เพราะมันคือความจริงของมัน มันเป็นอย่างนั้น ความจริงก็จะประจักษ์ชัดแก่ตน เพราะฉะนั้น การปฏิบัติทั้งหมดทั้งมวลมันอยู่ที่ความภาคเพียรของเราสตินี่เป็นสิ่งสำคัญนะสติเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดสติ ปัฏฐานเนี่ยสำหรับนักปฏิบัติทั้งหลายผู้ที่ ปฏิบัติมาอย่างแก่กล้าที่ผ่านอะไรมามากมายจนเหลือจนกลายเป็น สติสมาธิปัญญาอย่างเรียบง่ายกลายเป็นการเดินปัญญานั้นก็มันก็แล้วแต่ผู้ปฏิบัติที่เขาสะสมกันมาแล้วพากันปฏิบัติมาแล้วด้วยกันทั้งหมดทั้งมวลส่วน ผู้ของ ผู้ที่เรากำลังเดินทางอยู่สตินั่นแหละเป็นสิ่งที่สำคัญสติคือรู้ มันจะเป็นรู้ที่ตั้งอยู่ มันจะเป็นเราหรือไม่เป็นเราอย่าไปสนใจมันเพียงแค่ให้รู้ว่าสิ่งนั้นเป็นสิ่งนี้สิ่งนี้ให้รู้ในปัจจุบันขณะเท่านั้นก็พอ มันจะมีเราหรือไม่มีเราอย่าไปสำคัญมั่นหมาย ขอให้มีสติรู้กับปัจจุบันรู้รู้รู้ไปเรื่อยๆนั่นแหละ ต่อให้มันมีเราหรือมันรู้เป็นเราเราเป็นรู้ก็ช่างมัน ในปัจจุบันพยายามทำไปให้เห็นความเป็นจริงแล้วเห็นจริงจริงเนี่ยมันจะละจะคลี่จะคลายของมันเอง เป็นของมันเอง ทีนี้ทำไมอาจารย์ไม่ตอกย้ำทำไมอาจารย์ไม่ค่อยพูดถึงเรื่องสิ่งต่างๆเหล่านี้ก็บอกเราบอกเพราะว่าถือว่านักปฏิบัติทั้งหลายมันมีบาฐานคือการปฏิบัติมีบาฐานอยู่แล้ว คือฐานแห่งจิตนั้นมีอยู่แล้วหรือฐานแห่งสติต้องมีอยู่แล้ว แต่ถ้าสเปสปาไม่ได้เจริญสติอะไรไปคิดเอาไป ฟังตรงนั้นไปได้ยินตรงนี้หรือตรงนู้นตรงนี้ก็จับมาประติดประต่ออย่างนั้นอย่างนี้อย่างนี้ก็คือสร้างความเข้าใจเสร็จถามว่า สุดท้ายแล้วยังมีเราเป็นเรายังหลงอยู่ไหมต่อให้รู้มากมายขนาดไหนก็เถอะไม่ต่างอะไรก็โปถีละ ใบลานเปล่า ถามว่าละได้ไหมไม่ได้การปฏิบัติไม่ได้ที่ว่าอยู่ที่ได้ยินได้ฟังมากแต่การปฏิบัติเพื่อให้รู้ให้เห็นตามความเป็นจริงให้มากที่สุดความจริงนั้นความจริงของกายกับใจโอปนยิโกมาตั้งฐานอยู่ที่กายกับใจนี้เท่านั้นเอง สิ่งที่มันหลงทั้งหมดทั้งมวลก็หลงว่ามีเราเป็นเรามันหลงอะไรเป็นเราหลงว่ากายเป็นเราหลงความรู้สึกนึกคิดหรือรู้นี่เป็นเรานี่ ส่วนใหญ่พวกเราก็จะไปดูอยู่ข้างนอกว่าเป็นอย่างนั้นนี่ องค์สมาธิว่าต้องชี้ลงชี้ลงชี้ลงหน่อยชี้ลงที่กายกับใจสิ่งที่อาจารย์พูดชี้ลงที่กายกับใจ เพื่อเห็นความจริงของกายกับใจที่แท้จริงจึงนำเรื่องราวต่างๆเรื่องการแยกรูปถอดนามก็ดี หรือการมีสติหรือ สิ่งต่างๆเหล่านั้นเพื่อให้เห็นความเป็นจริง เหมือนที่อาจารย์บางทีอาจารย์บอกนะ อ้าว พวกเราลองดูนะ สิ่งที่ได้ยินมาทั้งหมดทั้งมวลไม่ว่าเรื่องราวต่างๆเราได้ไม่ว่าเรื่องโลกเรื่องธรรมหรือสิ่งที่อาจารย์อธิบายทั้งหมดทั้งมวล เรื่องราวทั้งหมดทั้งมวลตลอดจนความว่างหรือสิ่งที่ได้ยินได้ฟังมาทั้งหมดทั้งมวล หรือรู้ หรือรู้หรือผู้รู้หรือรู้ทั้งหมดทั้งมวลที่กำลังรู้อยู่หรือที่เป็นรู้ที่รู้รู้ที่เป็นผู้รู้อยู่ทั้งหมดทั้งมวล ลองปล่อยให้มันไม่เหลืออะไรเลยหรือปล่อยทิ้งทั้งรู้ทั้งผู้รู้หรือเรื่องราวทั้งว่างทั้งหมดลองปล่อยทิ้งมันในขณะจิตเดียวดูสิ แล้วมันจะเป็นยังไงนั่นเห็นไหม สิ่งต่างๆนี้อาจารย์ก็เคยบอกนำพานะบอก แล้วมันจะเป็นอะไรเมื่อรู้ก็ไม่เหลือ หรือสิ่งที่ได้ยินได้ฟังมาทั้งหมดไม่เหลือเลย ในขณะจิตเดียวลองปล่อยมันพึบลงไปเนี่ย แล้วมันจะเป็นยังไง สภาวะมันเป็นเช่นใด เห็นไหมเราก็จะตอบว่าเนี่ย มันไม่ได้เป็นอะไร มันก็ไม่มีอะไรมันโล่งๆมันไม่มีอะไรเลยมันโล่งว่างโปร่ง พระอาจารย์จะถามว่าแล้วใครล่ะที่ไปรู้ว่ามันโล่งๆโปร่งๆเบาๆก็รู้มันทิ้งไปแล้ว แล้วทำไมมันยังมีสิ่งสิ่งหนึ่ง ที่ไปรู้ว่ามันโล่งมันโปร่งมันเบาแล้วมันเป็นอะไร ก็มันก็ไม่ใช่ทั้งรู้แต่ทำไมมันถึงรู้ได้ว่ามันโล่งๆโปร่งๆเบาๆแล้วมันคืออะไรล่ะนั่นเห็นไหมนะ แล้วก็เดินปัญญาต่อไปได้แยกแยะ ก็ในเมื่อเรื่องราวทั้งหมดทั้งมวลไม่เหลือแม้แต่รู้แม้แต่ว่าง แม้แต่เรื่องราวที่ได้ยินได้ฟังมันบอกอาจารย์บอก ปล่อยลงในขณะจิตเดียว จนไม่เหลืออะไรเลยไม่เหลือทั้งรู้หรือผู้รู้หรือเรื่องราวต่างๆไม่เหลืออะไรเลยปล่อยลงในขณะจิตเดียวนี่ปล่อยฟึบลงไปเนี่ย ชั่วขณะแวบเดียว นะ ทั้งนอกทั้งในทั้งอะไรไม่มีแต่รู้มันเป็นสิ่งที่โล่งๆโปร่งๆว่างๆไม่อะไรกับอะไร นะ แล้วสิ่งที่บอกว่าที่ว่ามันไปรู้ว่าไอ้โล่งๆโปร่งๆเบาๆสบายมันก็คือเนี่ยในขณะนี้ที่มันกำลังทำหน้าที่อยู่ตลอดเวลาในขณะนี้มันไม่ใช่อะไร ตลอดเวลาที่มันทำหน้าที่อยู่ตลอดเวลามันก็ไม่ใช่อะไรมันคือสิ่งนั้นนั่นแหละ ที่มันเป็นอิสระไอ้รู้นี่จริงสิ่งที่ได้ยินฟังมันหลงที่หลงมาทั้งหมดมันทิ้งไปหมดแล้วเมื่อกี้นี่เหลือแต่ความจริงในความจริงมันคืออะไร มันก็ไม่ใช่อะไรทั้งนั้นมันคือธรรมชาติหรือว่า ธรรมชาติที่เรียกว่าจิต บริสุทธิ์ก็ได้หรือ ความบริสุทธิ์แห่งธรรมชาตินั้นเรียกว่าจิตก็ได้ เขามีหน้าที่อย่างนั้นเขารู้เรื่องเป็นสิ่งที่รู้เรื่องและตลอดเวลาเป็นอยู่งั้นนั่นเอง เมื่อรู้ถูกทิ้งไปหมดแล้วตลอดเวลาในขณะนี้เดี๋ยวนี้มันจะเป็นรู้หรือผู้รู้ได้ยังไงว่าถูกทิ้งไปแล้ว เห็นไหม มันก็คือธรรมชาติที่มันทำหน้าที่รู้เรื่องอยู่ไม่ใช่เหรอ อาจารย์ก็พยายามที่จะหาอุบายหรือแง่ มุมต่างๆเหล่านั้น มาบอกให้พวกเราหรือมาชี้ให้พวกเรา เป็นอย่างนี้ หรือแม้แต่เรื่องรู้ใช่ไหมที่อาจารย์พูดเรื่องเดียวเท่านั้นเนี่ย มันรู้หมดรู้โลกรู้ธรรมรู้ทั้งหมด อาจารย์ก็ชี้แล้ว <coughs> ขออภัย <coughs> มันรู้หมดทั้งโลกทั้งธรรมมันรู้หมดทุกอย่างแต่มันมีสิ่งหนึ่งสิ่งเดียวที่มันไม่เคยรู้ว่าไอ้ที่มันกำลังรู้นั้นมันคืออะไร มันคืออะไรกันแน่แล้วมันคืออะไรมันอยู่ตรงไหนสภาวะหรือความจริงมันเป็นเช่นไร เห็นไหม รู้โลกรู้ธรรมรู้ไปหมด แต่มีสิ่งเดียวไอ้ที่กำลังรู้หรือตัวที่ไอ้ผู้รู้เนี่ยกำลังรู้มันคืออะไรกันแน่ มันอยู่ตรงไหน แล้วมันเป็นอะไร เห็นไหมก็เหมือนกับ มีสิ่งเดียวเท่านั้น มันรู้โลกรู้ธรรมรู้เรารู้เขารู้นั่นรู้นี่รู้ไปหมดรู้ไปทั้งความว่าง รู้ไปกระทั่งว่า จิต รู้อะไรมันรู้หมดแต่สิ่งแล้วความจริงมันเป็นเช่นไร สิ่งเดียวที่มันไม่เคยรู้ อย่างนี้ก็ได้ เพื่ออะไร ถือเพียงแค่สิ่งเดียวพิจารณายอกย้อนเข้าไปยอกกลับไปย้อนเข้าไปย้อนไปย้อนมาแล้วมันคืออะไรมันอยู่ตรงไหนมันเป็นเช่นไร ตรงนี้ก็สามารถที่จะเกิดปัญญาตนได้แล้วเราจะไปหาการปฏิบัติธรรมเราจะไปหาอะไร เห็นเพียงแค่สิ่งเดียวรู้ค้นเห็นสิ่งเดียวอย่างแจ่มแจ้งเอาให้มันจริงมันจังดูสิ ว่าสามารถอย่างลงสู่ความจริงต่างๆพอไปเห็นความจริงของสิ่งจริง ก็รู้มันรู้ทั้งโลกทั้งธรรมรู้หมด รู้อภิธรรมมันก็รู้รู้พระไตรปิฎกมันก็รู้ รู้รูปเวทนาสัญญาสังขารมันรู้รู้สังขารวิสังขารมันรู้หมด มันรู้ความคิด มันรู้ว่าหยุดความคิดมันรู้หมดเนี่ยอะไรอย่างมันรู้หมด แล้วไอ้ที่กำลังทำหน้าที่รู้หรือที่กำลังรู้ที่แท้จริงมันคืออะไรมันอยู่ตรงไหน แล้วมันคืออะไรกันแน่ อย่างนี้ก็ได้ ได้ทั้งนั้น ก็มันคือสิ่งเดียวกัน แล้วมันเป็นอะไร มันเป็นเราเหรอมันเป็นเขาเหรอหรือมันเป็นอะไรกันแน่ ก็ตั้งมันขึ้นมาสิหยิบมันขึ้นมาตั้งมันขึ้นมา นี่ สิ่งต่างๆนี้อาจารย์ก็เคยชี้อาจารย์ก็เคยบอกอาจารย์ก็เคยบอกมาบ้างก็ลองไปดูดูสิ ถ้าไม่เห็นเหรอถ้าไม่เห็นแล้วเป็นยังไงมันทุกข์มากใช่ไหม วันๆมีแต่ทุกข์วันๆไม่ทุกข์เอาทุกข์มันเป็นยังไงหน้าตาเป็นยังไงมันอยู่ตรงไหนแล้วอะไรมันทุกข์ อันนี้ก็ได้ มันได้หมดนะ เพียงหยิบเพียงแค่สิ่งเดียวที่มันนะ แล้วโน้มนำเข้าพิจารณาหาความเป็นจริงของมัน อย่าไปส่งอย่าไปหาข้างนอกอย่าไปดูข้างนอกทุกข์มันอยู่ข้างนอกเหรอ หรือรู้มันอยู่ข้างนอกเหรอ นี่ มันนักปฏิบัติทั้งหลายจึงสเปะสปากันจึงไม่รู้ว่าจะทำยังไงไม่รู้จะก็ต้องได้ยินได้ฟังตรงนั้นมั่งตรงนี้มั่งเอาอย่างโน้นจะเอาอย่างนี้แต่อย่างนั้นแต่อย่างนี้ หาสาระหาแก่นสารหาหลักหาเกณฑ์ไม่ได้ แล้วก็อยากจะไปนิพพานแล้วอยากจะไปโน่นไปนี่แล้วอยากจะรู้แจ้งเห็นจริงไปอย่างนั้นอย่างนี้นะ จะได้เรื่องได้ราวที่ไหน เพราะอะไรมันก็มันเรื่องของอะไรเรื่องของกายกับใจที่มันอยู่ในขณะนี้เดี๋ยวนี้ตลอดเวลานี่ไง มันไม่ได้อยู่ที่ไหนเลย มันล้วนแต่เป็นสิ่งที่เป็นจริงสิ่งที่จริงที่เรา ตอนนี้เราก็ไปอะไร เราก็ไปฟังว่าอย่างนั้นเป็นอย่างนี้อย่างนี้อย่างนั้น ถ้าเราปฏิบัติหรือเราโน้มเข้ามาจริงมันจะสมบูรณ์ด้วยอะไรสมบูรณ์ด้วยศีลสติสมาธิปัญญามันจะสมบูรณ์กันอยู่ จริงอาจารย์เรียกว่าสัมปยุตคือการมันรวมกันอยู่เป็นองค์เดียวเป็นองค์เดียวคือองค์แห่งปัญญา ถ้าไม่มีสติถ้าไม่มีศีลสติสมาธิปัญญารวมอยู่มัน จะรวมอยู่ถ้าไม่มีศีลสติสมาธิอยู่มันจะเกิดปัญญาได้ยังไงเมื่อจะรวมกันเป็นหนึ่งมันจะเป็นหนึ่งได้ยังไงมันจะเดินปัญญาไปได้ยังไง เพราะเราในขณะที่เราพิจารณาหาความจริงในขณะนั้นเนี่ย มันจะไม่เป็นศีลได้ยังไงไม่มีโทษด้วยกายไม่มีโทษด้วยวาจาไม่มีโทษด้วยใจเพราะจิตหรือใจหรือความรู้สึกนึกคิดต่างๆนั้นมันกำลังเพ่งกำลังค้นคว้าหาความจริงของสิ่งว่าทุกข์เป็นเช่นไรก็ดีหรือว่าไอ้รู้ หรือที่ว่ากำลังรู้ตลอดว่ามันคืออะไรกันแน่เนี่ยกำลังค้นคว้าหายอกย้อนหาความเป็นจริงมันอยู่ตลอดเวลา หาที่ตั้งที่อยู่ที่อาศัยรูปร่างพันสันฐานหรือลักษณะหรือสิ่งต่างๆนั้นมันอยู่ตรงไหน อันนี้เป็นอย่างนั้นนะ นี่ มันเป็นอย่างนี้ ทั้งหมดแล้วมันเป็นอะไรมันก็รวมลงสติสติก็รวมอยู่เนี่ยอยู่ที่ปัจจุบันแล้วมันจะเป็นอะไร ได้ทั้งนั้นนะ เพราะมันจริงความจริงมันอยู่ที่เรา สำหรับผู้ที่ มีปัญญาแจ่มแจ้งรู้แจ้งแทงตลอดในสิ่งต่างๆเหล่านั้นมันก็เป็นปัจจตังเวทิตโบอยู่มันชัดเจนประจักษ์ชัดแจ่มแจ้งอยู่ตรงนั้นมันแจ้งแจ้งเฉพาะตนแล้วมันแจ้งเฉพาะตนนั้นจะเป็นอะไร ไปประกาศที่ไหน มันไม่มีใครเลยจะไปหาใบรับรองจากที่ใด ถ้าเรายังทุกข์อยู่นะจะให้คนอื่นรับรองว่าเราสิ้นทุกข์ไปแล้วนะเราให้เขารับรองยังไงแต่ถามว่าทุกข์มันหมดจากจิตจากใจไหม เนี่ยพ้นทุกข์แล้วนะหมดธุระแล้วนะ แต่ถามว่าความจริงเนี่ยทุกข์มันหมดจากจิตจากใจของเราจริงแล้วเหรอ เราให้เขารับรองยังไงทุกข์ต่างๆนั้นมันหมดไหมความหลงนั้นมันหมดไหม นี่ ต้องเป็นสักขีพยานยังเป็นประจักษ์พยานอยู่ดังนั้นองค์สัมมาสัมพุทธเจ้าจะพูดถึงปัจจตังเวทิตโบมันอยู่หิได้ยังไง เมื่อสู่สภาวะนั้นที่แท้จริงแล้วนั้นความจริงต่างๆนั้นมันประจักษ์ชัดแจ่มแจ้งแก่ตนเองไม่สามารถ ซึ่งมันไปรู้ไปเห็นความจริงเหล่านั้นแต่ไม่สามารถ นำสิ่งที่รู้เห็นตามความจริงเหล่านั้นมาพูดหรือมาอธิบายเป็น บัญญัติต่างๆเหล่านั้นได้นี่ที่อาจารย์พูดมาตลอด สามารถรู้เห็นได้ไม่รู้เห็นได้ตามความเป็นจริงนั่นแหละ แล้วมันก็หายจากการที่มันหลง พอเสร็จ ไอ้สิ่งที่ไปรู้ไปเห็นทั้งหมดทั้งมวลสิ่งต่างๆเหล่านั้นไม่สามารถมา แจกแจงหรืออธิบายสภาวะสถานะขณะนั้นในสิ่งนั้นได้เลย แต่สามารถที่จะเทียบเคียงพูด สิ่งที่อาจารย์พูดมาตลอด ถ้าผู้ใดเอาสิ่งที่อาจารย์พูดมาทั้งหมดทั้งมวลไปคิดหาเหตุหาผล เพียงแค่ไปคิดหาเหตุหาผลว่ามันเป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนี้เป็นอย่างนี้เป็นอย่างนั้นไม่แตกฉานด้วยปัญญาตนไม่มีทาง เพราะอะไรมันเป็นสัญญา ที่อาจารย์นี่ แต่เมื่อใดที่ไปแตกฉานด้วยปัญญาแยกแยะกันอ๋อแท้ที่จริงเป็นอย่างนี้พอเสร็จปัญญาอย่างลงไปสู่แล้วก็ย้อนกลับมาหากายกับใจเนื้อเห็นความจริงสุดท้ายความจริงของกายกับใจลงมันจะลงด้วยปัญญาตนเท่านั้น พอมันลงด้วยปัญญาตนแค่นั้นแหละ จะทุลีทุกข์มาจากไหน หรือเราค่อยๆรู้ค่อยๆเห็นมันค่อยคลี่คลายคลี่คลายคลี่คลายออกมัน ที่สุดแล้วมันก็ จบลงพอมันจบลงแล้วมันจะไปไหนมันก็อยู่ที่เรานั่นแหละแล้วจะเอา พยานหลักฐานมาจากไหน ก็ต้นนั่นแหละเป็นพยานต้นนั่นแหละเป็นหลักฐานนั่นแหละคือที่สุดที่สุดแล้วมันไม่มีทุกข์ ใครจะบอกว่าเรามีทุกข์ใครจะบอกว่าอะไรก็มันเรื่องของเขาใครจะบอกว่าเราหลงมันก็เรื่องของเขาแต่ความจริงมันอยู่ที่เรานี่ มันไม่ได้อยู่ที่ใคร มันอยู่ที่ผู้ปฏิบัติ สันทิฏฐิโก ผู้ปฏิบัติพึงรู้ได้ด้วยตนเอง นี่มันจริงอย่างนี้ เพราะฉะนั้น สิ่งที่อาจารย์พูดมาทั้งหมดทั้งมวลเราก็หยิบยกหรือเรื่องการมีสติในปัจจุบันก็ดีการเห็นอะไรต่างๆมันเป็นทางพอทางในเราก็ดำเนินบนเส้นทางสิ่งต่างๆเหล่านั้นแหละ ทำให้มันจริง อาจารย์จะย้ำนักย้ำหนาทำจริงรู้จริงเห็นจริง ได้จริง หายหลงจริงนี่มันเป็นอย่างนี้ ถ้าไม่จริงองค์สมมาสัมพุทธเจ้าทรงไม่ทรงประกาศไว้ ถ้ามันไม่จริงจะไม่มีพระอริยสาวกต่างๆเหล่านั้นหรืออริยชน ต่างๆนั้นที่ไปรู้ไปเห็นได้ แล้วความจริงทั้งหมดทั้งมวลมันไม่ได้อยู่ในตำรับตำราหรือคนอื่นเขาว่าไอ้เขาว่ากับเราว่า เนี่ยมันต่างกันนะไอ้เขาว่านั้นมันยังไม่จริงแต่เราว่านี่จริง จำไว้ ฟังให้ดีนะไอ้เขาว่านั้นมันยังไม่จริงนะ แต่เราว่านี่จริง เพราะเรารู้เห็นตามความจริงเราจึงว่าได้เราจึงพูดได้ว่าได้ว่าได้ตามความจริงของเรา เหมือนเราได้ยินว่าไอ้เขาว่าอย่างนู้นเขาว่าอย่างนี้ มันไม่เท่ากับที่เราไปรู้ไปเห็น หรือได้ยินได้ฟังมากับหูมันได้ยินกับหูรู้เห็นกับตาเนี่ยไอ้เขาว่ามันยังไม่จริงนะ แค่ความเชื่อว่าอย่างนั้นอย่างนี้ แต่ความจริงไหมได้เห็นไหมไม่ได้เห็นได้ยินไหมไม่ได้ยิน ไม่แต่เขาว่าไอ้เขาคนนู้นเขาไหนได้เขานั้นเขานี้ไม่แต่เขาไปเรื่อย นี่ มันสู้เราว่าไม่ได้นะไอ้เขาว่ากับเราว่าเนี่ยเห็นไหม ไอ้เราว่านี่ของจริงนะ เพราะฉะนั้น เราต้องว่าเองเราว่านี่แหละของจริงไอ้เขาว่าเหมือนที่อาจารย์ว่ามันยังไม่จริงนะมันจริงสำหรับอาจารย์นะแต่มันยังไม่จริงสำหรับเรา มันเหมือนที่เขาว่านะเหมือนที่อาจารย์ว่าอาจารย์ว่ามาทั้งหมดทั้งมวลมันจริงของอาจารย์นะอาจารย์พูดความจริงทั้งหมดทั้งมวลนะไม่มีปิดบังไม่มีอะไรซ่อนเร้นเอาความจริงมาพูดแต่มันจริงสำหรับ อาจารย์ เราก็ได้ยินได้ฟังแต่ยังไม่ถึงยังไม่ยังลงสู่ความจริงสำหรับผู้ที่ยังลงสู่ความจริงอันนั้นเราว่าก็เหมือนกับเราปฏิบัตินะหรือเราไปเห็นด้วยปัญญาของเราเนี่ย อันว่าละจริงละ อย่าไปเชื่อแน่เขาว่าเนี่ยอย่าเพิ่งเชื่อ มันต้องเราว่านี่ของจริง ได้รู้ได้เห็นได้ดูได้รู้ได้เห็นความจริงได้ยินได้ฟังได้ดูได้รู้ได้เห็นความจริงด้วยตัวของเราเองนี่เราว่า ประจักษ์ชัดแจ่มแจ้ง นี่มันเป็นอย่างนี้ นะสำหรับนักปฏิบัติทั้งหลายพวกเรา คนไม่ว่าเราจะฟังที่ไหนก็แล้วแต่หรือเราจะได้ยินอะไรทั้งหมดทั้งมวลก็แล้วแต่สิ่งหนึ่งสิ่งใดที่มันพอที่จะเกิดเป็นปัญญาพวกเรา สามารถที่จะน้อมนำขึ้นมาให้รู้แจ้งเห็นจริงด้วย ปัญญาของพวกเราเราสามารถที่จะ โน้มนำเข้ามาได้หมดเพราะธรรมขององค์สัมมาสัมพุทธเจ้าเป็นของกลางๆปัญญาเป็นของพวกเราที่จะต้องปฏิบัติที่จะดูจะรู้จะเห็นได้ตามความเป็นจริง นะตรงไหนที่สามารถที่เป็นปัญญาตรงไหนที่สามารถที่จะโน้มนำขึ้นมา ให้รู้แจ้งแทงเราพ้นไปจากความหลงต่างๆเหล่านั้นได้ขอให้พวกเราน้อมนำเอาไปเถอะ เมื่อพิจารณาแล้วเนี่ยมันไม่ขัดต่อ ไม่ขัดต่อคำสอนขององค์สัมมาสัมพุทธเจ้าอันด้วยขึ้นต้นด้วยสัมมาสัมมาสัมมาทิฏฐิความเห็นชอบ ชอบตามความเป็นจริงจริงของใดจริงของธรรมธรรมชาติ จริงของสัจจะจริงความจริงสัจธรรมหรือความจริงของกายกับใจ ที่องค์สัมมาสัมพุทธเจ้าทรงแสดงไว้อย่างชัดเจนอย่างแจ่มแจ้งไว้ทุกบททุกบาท อนิจจังอนิจจังทุกขังอนัตตาทุกสมุทัยนิโรธมรรคทางต่างๆเหล่านี้มันเป็นทางนะ ทรงแสดงไว้เป็นทาง เป็นสัมมา งั้นสิ่งที่เราได้ยินได้ฟังไม่ว่าจะอยู่นั้นครูบาอาจารย์องค์ไหนก็แล้วแต่หรือสิ่งหนึ่งสิ่งไหนก็แล้วแต่หากน้อมนำมาแล้วเนี่ย เกิดปัญญาเนี่ยปัญญารู้แจ้งแทงตลอดในสัจธรรมแห่งความเป็นอนิจจังความเป็นอนัตตา ความเป็นอนัตตาธรรมอนัตตาธรรมเท่านั้น ความสิ้นไปแห่งอัตตาตัวตนเนี่ย ดังจำแจ้งความสิ้นไปสิ้นไปจากอุปทานอุปทานก็คือเรา มันมีเรามันจึงไปยึด พอไปยึดเสร็จมันก็เป็นทุกข์ ยึดอย่างใด ถ้าไปยึดสิ่งหนึ่งสิ่งใดก็ทุกข์ ยึดอะไรก็ทุกข์กับอันนั้นเนี่ย นะ เพราะมันมีผู้เข้าไปยึดถ้าไม่มีผู้ยึดล่ะ ถ้าเราไม่ยึดเอาเรื่องราวต่างๆนะทั้งอดีตทั้งอนาคตเรื่องอดีตเรื่องอนาคต แม้แต่เรื่องปัจจุบันเห็นเพียงแค่เห็นตามความเป็นจริงเพียงแค่ผ่านไม่มีผู้ยึดล่ะ มันยังจะมีอะไรไปทุกข์อีกไหม ยังจะมีผู้ทุกข์อยู่ไหมเมื่อไม่มีอุปทานหลงเหลืออยู่เลยไม่มีการยึดมั่นถือมั่นต่างๆเราได้ เห็นจริงไปตามจริงสิ่งต่างๆนั้นเกิดดับเกิดดับของมันอยู่โดยหลักธรรมชาตินะจะยึดก็ยึดเอาไม่ได้จะปล่อยก็ปล่อยไม่ได้แต่ความจริงมันเป็นของมันอยู่นะถ้าเห็นความจริงแล้ว ปัญญาอย่างลงสู่ความจริงยอมรับความเป็นจริงของมัน เห็นจริงแล้วมันจะยอมรับของมันเองมันก็จบเหมือนกัน ได้หมดทางนั้นมีมากมาย มันให้พวกเรา น้อมนำเพื่อการปฏิบัติน้อมนำเพื่อการ รู้แจ้งทางตลอดนะอาจารย์ก็ พยายามที่จะหาแง่มุมต่างๆนโยบายต่างๆเหล่านั้นวันนี้ก็ย้ำก็พูดย้ำเรื่องการแยกรูปถอดนามช้าๆให้พวกเราดู ถ้ายังไม่เห็นก็ไม่เป็นไรก็ให้มีสติอยู่กับปัจจุบัน คือตื่นดูรู้เห็นความจริงในปัจจุบันต่อให้เรื่องราวต่างๆเราใดที่เข้ามาที่เราได้ยิน มันคือความจริงอย่างหนึ่งคือความจริงคือมันเป็น อดีตไปหมดแล้วไม่ว่าเรื่องนั้นจะเป็นเรื่องที่ ดีก็ตามไม่ว่าเรื่องนั้นจะเป็นเรื่องร้ายก็ตามล้วนแต่กลายเป็นอดีตจับต้องไม่ได้เปลี่ยนแปลงแก้ไขอะไรไม่ได้ เชื่ออาจารย์หรือไม่เชื่อก็ลองไปดูซิว่าจริงไหม ถ้ายังไม่เชื่อก็ลองไปดูว่าสิ่งที่เราได้ยินทุกเรื่องทุกราวที่มีสิ่งหนึ่งที่ใด มีผู้ใดมาเล่าก็ตามหรือมีผู้คนนำมาบอกก็ตามหรือกำลังสนทนากันอยู่ก็ตามสังเกตดูดีๆล้วนแต่เป็นอดีตไปหมดแล้ว นะ จับต้องไม่ได้เปลี่ยนแปลงไม่ได้แก้ไขไม่ได้เพียงแค่รู้อ๋อมันเป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนั้น แล้วรู้เหตุรู้ผล เพียงแค่รู้ตามเหตุตามผลมัน อย่าไปยึด กับสิ่งต่างๆนั้นเพียงแค่รู้ไหมเพียงฟังให้ดีนะเพียงแค่รู้ เหตุรู้ผลหรือรู้ตามความเป็นจริงของมันเท่านั้นเอง นั่นก็เหมือนกับเรามีสติอยู่ในปัจจุบันแล้วเราก็จะเห็นเรื่องราวแล้วเราจะไม่มีเรื่องราวเข้าไปมีลัทธิกังวลหรือไปยินดียินร้ายกับเรื่องเหล่านั้น เพราะสิ่งต่างๆนั้นมันยึดเอาไม่ได้ถือเอาไม่ได้ เปลี่ยนแปลงแก้ไขอะไรไม่ได้ นั่นคือความจริงตลอดเวลาของมัน นะ มีใครจะเพิ่มเติมอะไรไหม?